สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ต้นบอนก็ยุบใบนะคะ ทิ้งใบยุบหัวนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้แบ่งหรือว่าผ่าให้ดูนะ เพราะว่า ผ่าแล้วเขาก็ไม่ค่อยเกิดนะคะ ก็เลยต้องรอให้ ถึงเวลานะคะ ที่เขา งอกใบมาก่อนนะคะ จริงๆของเรามีหลายต้นมากเลยนะคะ ที่ยุบใบนะคะ ก็วันนี้ก็มานำเสนอนะคะ ต้นออมทรัพย์นะคะ ออมทรัพย์หรือออมนาคนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ใบเขาสีสวยมาก ถ้าเขาเดินแดดเขาก็จะสวย กว่านี้นะคะ วันนี้เรามี วันหยุดนะคะ ก็เลยมาแบ่งนะคะ แล้วก็ จะแบ่งปันด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้เราเอา แก้วพลาสติกนะคะ เราก็ เอาจากแก้วที่แบบเราซื้อบอนมานะคะ แล้วก็มาดูเขาใช้แก้วพลาสติกใส่เนาะนะคะ เราก็เลยเลือกใช้บ้างนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ แก้วเล็กนะจะมี2ไซส์นะคะ ไซส์เล็กก็คือพวกนี้นะ อันนี้เราปล่อยอยู่ที่ต้นละ35 บาทนะคะ3ต้น100 บาทนะคะ แต่ว่ามีแค่4กระถางเนาะนะคะ แล้วก็ อีกไซส์หนึ่งนะคะ ไซส์แก้วใหญ่สักนิดนะคะ อันนี้เราปล่อยอยู่ที่ต้น50 บาทนะคะ ราคาไม่รวมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งแยกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนส่งตอนนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่า ตอนที่ขนส่งไปนะน้องก็จะเป็นยังไง จริงๆต้องทิ้งไว้สักพักนะคะ แต่ว่า ใครสนใจก็สามารถจับจองได้นะคะ สวยน่ารักดูใบเขาสวย เลี้ยงง่ายมากนะคะ เราแบบมีมาต้นหนึ่งแล้วก็เราไปวางไว้เฉยๆเขาก็ขยายขยาย จนเราจะต้องแบบเอามาแบ่งนะคะเผื่อว่ามีคนสนใจนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักแชท นะคะเพจนะคะ เราเปิดเพจใหม่ก็คือเพจ Lily Fam นะคะ ซึ่งตรงกับ ช่อง YouTube เลยนะคะ เพื่อติดต่อง่ายขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ออมทรัพย์หรือออมนาคของเรานะคะ สนใจทักได้นะคะ